ครับผมสวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกคน นี่จะมาลงลงเทียนใบตอกครับ ใกล้ถึงฤดูกาลล่าแหละ มีตอกคู่ใจกันหรือยัง นี่ก็เหลืออยู่สามสามคู่ครับพี่น้อง สามคู่เอง เลยต้องทำไว้เพิ่มเดี๋ยวใกล้ถึงหนาเดี๋ยวก็สั่ง ทำไม่ทัน นี่ก็เหลืออยู่สามคู่เอง อันนี้ก็ลงเทียนเหมือนกันแล้วครับนี่ ลงเทียนเหมือนกันหมดเลย ใบมันจะเรียบๆลงเทียนแล้วก็มาคัด ใบมันก็จะสวยหน่อยนึง อันนี้เป็นใต้ติวครับทุกคน อันนี้เป็นเนื้อเนื้อใต้ติว ใบมันจะลายๆนะ เนี่ย ลายเป็นเส้นเป็นเส้นเหมือนเหมือนไม้ตาลนะครับ ใต้ติว แต่มันหาหาไม่ค่อยมีมันเป็นบางลำครับ ส่วนมากมันจะเป็นเนื้อขาวไปเลยใต้ติวอ่ะมันจะไม่มี มันจะไม่มีเป็นเส้นเป็นเส้นนะ เห็นไหมเนี่ยมันจะเป็นเส้นแดงๆเออเนี่ยนะเนี่ยเป็นเส้นเป็นเส้นทั้งใบเลย นี่ เหมือนไม้ตาล อันนี้เป็นติวติวล้วน ติวล้วน ถ้าลงเทียนใบมันจะสวยๆครับ กันหมอกกันน้ำค้างคืน มันจะไม่ซึมเขา อันนี้เป็นลูกผสม ติวกับใต้ติวผสมกันเขาตอกสลับกัน เสียงดีครับเสียงใช้ได้เลยลูกผสมเป็นสองเสียง โอเคครับผมมาเดี๋ยวมาลงเทียนกันเลยเต๋าอยู่ ครับผม อันนี้ได้ใช้เทียนลงแล้วนะครับก็ จะมา ลนไฟ ลงเทียนกันน้ำค้างครับ ให้เทียนมันซึมเข้าไปในเนื้อไม้ หลายใบอยู่อันนี้จะเป็นติวทั้งหมดครับ ติวทั้งหมดเลย ใบประมาณห้ามิล ยาวประมาณสี่สิบ สี่สิบเซนสี่สิบเอ็ดสี่สิบสองประมาณนี้นะครับ โอเคครับ ตอนยังไม่ลงมันจะเป็น ใบเขียวๆครับออกเขียวๆเป็นผิวไผ่ครับติวมัน ด้านปลายก็ติดคอเลยครับติดคอไปหน่อยนึง การมันแตก มันก็ใช้เทียนลงไปหมดแล้วแต่เราต้อง มาลนไฟอีกทีหนึ่ง ให้เทียนมันซึมเข้าไปข้างใน เวลามันโดนน้ำค้างมันจะไม่ได้อมอมน้ำค้างครับ ลนเลยครับ เห็นไหมเทียนเริ่มเริ่มละลายแล้วครับ ละลาย <laughs> เดือดเลย <coughs> นี่ เริ่มละลายแล้ว นี่พอมันเดือดมันก็ซึมเข้าไปในผิวไม้ครับในเนื้อไม้เลย รอดูสิมันจะเปลี่ยนเป็นสีออกเหลืองๆไหมไม่ ตอนแรกมันเขียวครับ <coughs> ผิวมันเขียว เริ่มเปลี่ยนสีแล้วครับอ๋อเป็นสีเหลืองๆเหมือนกันครับ อันนี้ก็คือเป็นการแบบลนให้มันแบบให้ไผ่มันแห้งไปในตัวเลยครับนี่ อ๋อเป็นสีเหลืองครับเป็นสีเหลืองครับทุกคน <coughs> ตอนแรกมันเขียว <laughs> นี่ทำให้ไผ่มันแห้งแห้งไปในตัวครับโดยไม่ต้องตากแดด <coughs> ไม่ใช่ไผ่สดเหลา ก็มาล้นเอาเลย <coughs> นี่ดูสี นี่ออกเหลืองๆนี่ตรงนี้ไม่ได้ลนนะสีเขียวคนละสีเลย ลนไปเรื่อยๆครับลนจนให้เทียนมันแห้งนะให้มันซึมเข้าไปในเนื้อไม้หมดเลย เวลาเจอน้ำค้างมันจะได้ไม่อมน้ำครับเทียนมันมีความมันเด้ ใบออกเหลืองๆลนไปเรื่อยๆครับ อันนี้ก็เริ่มแห้งแล้วครับนี่ ถ้ามันแห้งมันก็เริ่มซึมไปในเนื้อไม้หมดละ ทีนี้เราเอาไปคัดอีก ไปคัดกระดาษทรายให้มันแบบลื่น มันลื่นเลยครับ ต่อของผมทุกเซนทุกคู่ มีการลงเทียนหมดเลยครับทุกเซนเลย ตอกเนื้อก็ลงเหมือนกัน ตอกเนื้อผมก็ลงเทียนเหมือนกันนะ ไม่ใช่ว่าเฉพาะแต่ตอกติ้วนะ นี่ ทุกคู่ทุกเซน ทำการลงเทียนหมดเลยตอกของผม ไม่ใช่ว่าเหลาเหลาเหลาแล้วมาเข่าสั่นเลยนะ มันคนละเสียงกันเหมือนกันเด้ ผมลองดูเลยอะ <laughs> ลองเหลาเรามาเข่าเลยมันยังไงไม่รู้อะเสียงมันแปลกๆพอลงเทียนเป็นอีกเสียงหนึ่งเด้ ออกเหลืองๆครับทุกคน อันนี้เหลืองอันนี้เขียว เพราะว่าต้องกลับมาลนอีกทางทางนี้ โอเคครับผม วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับวันนี้ ก็มาลงเทียนให้ดูใบตอก โอเคครับผมไงก็ฝากกดติดตามด้วย ขอบคุณครับ